ดีค่ะ มุกวรพงษ์เบิ่งหยังซั่วๆอยู่แท้ฮะเบิ่งหยังล่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีตอนเช้าๆเด้อมื้อนี้อยู่ที่ศาลายา ตอนนี้มากินอาหารเช้าเช้าอีหลีค่ะ <laughs> หกโมงกว่าๆ
กว่า
นะคะ เบิ่งบรรยากาศอยู่ยังเกาะห้องอาหารเพิ่นเนาะ
อ่าศาลายาวัดศาลายา
อืมบรรยากาศก็ดีดีเด้เฮาสั่งอาหารไทยเด้อย้านมุกวรพงษ์มันจะมีอาหารไทยอาหารญี่ปุ่น อาหารจีน แต่ว่ามาฮอดพี้ก็ยังกินอาหารไทยอยู่ย้านมุกวรพงษ์เพิ่นกินบ่เป็น ให้ชมบรรยากาศสวยงาม มีชากาแฟ มีเครื่องดื่ม คือโรงแรมตัวนี้จะเป็นโรงแรมที่ค่อนข้าง safe เนาะ ใส่บัตรเปิดประตูประตูทุกห้องเลย จะไปไสนี่คือต้อง
ของ
ต้องผ่านผ่านการอ่าเปิดใส่การเนาะในการเปิดประตูเข้าก็เลยมากินอาหารก็ต้องสั่งกันแต่คืนนี่เดะว่าเจ้าของสิกินหยังบ่แม่นว่ามาเลือกเอาเป็นบุฟเฟต์คือโรงแรมอื่นๆ อันนี้คืออยากกินหยัง book ไว้ตั้งแต่ที่แรกแล้วว่าจะกินอาหารประเภทใดบรรยากาศเนาะโต๊ะตั้งอันนี้ก็น้อยๆก็น่ารักแจกันนี่สวย
งาม
เป็นพลาสติกนี่แหละแต่ว่าเขาเจ้าก็ดีไซน์ออกแบบมาได้สวยงามเมื่อคืนนี้เนาะก็เตรียมตัวพักผ่อนก็บ่พอได้พักผ่อนดอกนะคะ เบิ่งหั้นเบิ่งนี่หมอลำกลุ่มปิดก็บ่ได้เบิ่งซ้ำนะคะ
ไปเบิ่ง
ที่เพิ่นที่เราเคยเบิ่งแล้วเพิ่นเพิ่นได้เบิ่งก็บ่ทันได้เบิ่งอยู่เมื่อยเนาะ
เบิ่งเบิ่งมือใหม่ เอาเบิ่งมือใหม่เอาเนี่ย
ผัดไปเห็นคลิปอิหยังก็ไอ้
เอาไปที่ที่อยู่ในเพจ
เออ อยู่ในเพจของอาจารย์
อาจารย์สอ
อาจารย์สอหยังก็
สัญลักษณ์ดอนศรี
สัญลักษณ์ดอนศรีเนาะเพิ่นเว้าถึงเพลง อ่าอิหยังก็เอิ้นอ้ายแหน่เด้ออ่า
เกินอายนี่เด้อ
เสร็จแล้วบัดนี้ก็เพิ่นคล้ายๆว่าประทับใจเนาะเราก็เราก็ดีใจนำนำน้องนำนุ่งนำศิลปินที่เราชื่นชอบนี่ล่ะเราก็เลยคล้ายๆประมาณว่า เห็นแล้วก็ดีใจนำเพิ่น
บอกถึง
เอออยากเว้าถึงดึกเดะเมื่อคืนนี่
ห้าทุ่มหกทุ่ม
สี่ สี่ทุ่มกว่าที่เราเว้าสี่ทุ่มกว่าเพื่อจะได้โพสต์ได้หยังก็ห้าทุ่มน่ะตื่นขึ้นมาผัดอะยะอยู่เดะพ่อๆแม่ เอฟ ซี ฮักแพงเพิ่นก็ดีใจ บางคนเพิ่นก็บ่ทันได้เห็นเนาะเพราะว่า
อืม
เพิ่นโพสต์ได้ประมาณบ่ถึงชั่วโมง
เขาก็ไปเห็นก็
เราก็ไปอ่านไปเบิ่งเราก็ภูมิใจนำเพิ่นเพราะว่าเรา
อืมครูบาอาจารย์ระดับนั้นแล้วล่ะ
อืมเราก็อยากเห็นพัฒนาการของของน้องๆเขาเนาะว่าเป็นแบบใด
ครับ
ก็ดีใจนำเพิ่นอยู่ดอกนะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือน้องโซเฟียมันไปไสก่อเมื่อคืนนี้
อ่าไปรับเชิญของแพรวพราว
อืมแพรวพราว
ไปอยู่ใต้มุ่นหรืออยู่ประมาณนี้แหละอยู่ยโสธร
อ๋อไซมอนเพิ่นก็เคยเป็นหยังก็เคยเคย
เคยไปสมัยก่อนก็
ตั้งแต่บ่ทันได้เข้าสู่วงสาวน้อยเดะ
แสงทอง แสงทองฟินแลนด์น่ะ
เออ เพิ่นไปตลอด
มัน เคยรับเชิญกลุ่มปิดของ
ผู้ วันเกิดวันเกิดจำได้ก็คือวันเกิดของแพรวพราวนี่แหละ
อ่าแสงทองฟินแลนด์ครับ อืมอืมเพิ่นก็ไป
ตอนนั้นอ่าทางแม่พวง
รู้จักมักคุ้นกันนั่นแหละรู้จัก
ทางแม่พวงเพิ่นก็ส่งคลิปมาให้เบิ่งอยู่ตอนนั้นบ่ทันได้เข้าสู่สาวน้อยเดะ
เพราะท่านได้อยู่สาวน้อยตอนนั้นไป
อืม เราก็ดีใจนำเพิ่นอยู่ว่า ไปไปแสดงร้องเพลงแม่ฮ้างน้อย
หมอลำ
จำได้
หมอลำสิ่งวงใหญ่ไปของแพรวพราวรับเชิญกันดีใจได้คือว่า
อืมๆ
เขาให้ให้ เขาให้เกียรติด้วยล่ะสำหรับ
อืม
ศิลปินน้อยๆของสาวน้อยเนาะ
ค่ะ
น้องก็เป็นศิลปินเดี่ยวของสังกัดลำเพลินดีเรคคอร์ดก็ ก็จะไปใส่ก็ต้องเขาอยากกับบอสโจเนาะ
อืมก็
ไปรับเชิญนั่นนี่มันก็ ช่วงเพิ่นท่านงานมาท่านมีก็ไปได้เนาะ
คือหนาวแท้
เวลาแหกขาดอยู่ท่านละ
เอาลงมามื้ออะ รอเป็นพิเศษอยู่เนาะมื้อนี้มายินดีกับลูกสาวมื้อนี้รับจริง
รอ รับจริง
เพิ่นไปแล้วนะคะเพิ่นไปแล้วก็ถ้าเบิ่งในโทรศัพท์มือถือนะคะผู้มื้อนี้มันชัดเจนเนาะมันมันมันง่ายๆก็เลยว่าเพิ่นให้ตามไปทีหลังพอไปก็บ่มีประโยชน์หยังเพราะว่าเพิ่นก็จะฟ้าวเข้าได้นั่งแท็กซี่ส่งขึ้นแท็กซี่แล้วแล้วก็ไปเพราะ
แม่น
ที่พักเพิ่นอยู่ใกล้ๆกับสถาบันเดี๋ยวเขาก็จะตามไปตอนเก้าโมงนะคะ รับเร็วเพิ่นบอกว่าแม่ห้ามกระพริบตานะเพลงสรรเสริญเสร็จแล้วไม่เกินสามนาทีน่ะ <coughs> เพราะว่าเพิ่นรับด็อกเตอร์เนาะ เอาเผื่อใครอยากโชคดีเพิ่นรับลำดับที่เจ็ดสิบแปด
หมายเลขที่ได้รับอาจจะวับไว้อยู่ครับเพราะว่าเป็นต้นต้น
อืมตรงเพิ่นว่านาทีหนึ่งสามสิบห้าคน
พริบตา
สองนาทีกว่าๆสองนาทีกว่าๆค่ะ ก็จะ ก็รอคอยแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเราก็สามารถเบิ่งย้อนหลังได้คันบ่ทันก็ได้แต่ว่าเราก็ตั้งใจที่จะเบิ่งเนาะเตรียมมาลัยช่อใหญ่ <laughs> มักใหญ่นะคะให้เพิ่นก็
เตรียมไว้แล้วเตรียมไว้แล้ว
เตรียมไว้แล้ว
แต่ของเป็นหัวต้นดินหรอ
เพิ่นทันเห็นอ่า
เสื้อไผ่ไปอยู่
อืมเห็นมานะก็มานมาน
มาอยู่มีแม่เป็นให้มาไล่ไปหลายอยู่แต่ละมือแต่ละเป็นกันหลาย
อืม มานทุกหม้อง อืมมานมานมานช่วงนี้ก็ว่าห่างหายจากการเบิ่งหมอลอกหมอลำอยู่เพราะว่า
เพราะว่ามีภารกิจนะ
ภารกิจหลายเนาะเลยบ่ได้เว้า มาเห็นผู้ใดแล้วก็เราก็ดีอกดีใจนำเพิ่นไผดีไผปังไผปังก็ได้ ค่ะขอบคุณค่ะ มาไกลมากวงก็ยังกินข้าวต้ม <laughs> อ่าอาหารเช้าขอบคุณค่ะ
เอาดู
อืมเฮ็ดให้สิกิน
หน้าตาดี
อันนี้คือข้าวต้มแล้วก็มีเครื่องเคียงอ่า แล้วก็มีมีน่ะแบ่งกันกับข้าวปลาท่องโก๋น่ะเห็นบ่
คนละชุดคนละชุดคนละชุด
เออ เออโอ้ไหนคนละชุดนี่เฮ็ดดีเด้นี่เห็นบ่ แล้วก็มีอันนี้ผัก แล้วก็มีมีกรอบกับปลาท่องโก๋มาให้ นี่เห็นบ่
เครื่องปรุง
อ่า เครื่องปรุงมาให้เอากินไหม ปรุงซีมซะก่อน ซีมเอาไปเอาที่ละที่เหลือไปเอาเองค่ะมาเสิร์ฟกันได้ไหมเลย เดี๋ยวน้ำเย็นได้ของแม่ บ่มีเย็นด้วยบ่ นี่ค่ะคือเขาสั่งเพิ่นไว้เบื้องต้นนะคะ นี่ล่ะบางทีต้องเฮ็ดให้เบิ่งว่าเราไปทางอื่นแล้วมันเป็นแบบใด เป็นเป็นอาหารเช้า คนก็มาพักหลายๆค่ะ อ่าเดี๋ยวคุณครูจะขออนุญาต กินข้าวก่อน อ่ะอิ่มแล้วบ่
กินแล้ว
เป็นจั่งใดล่ะ
ไข่แน่ ไข่แน่แซ่บ
แบบข้าวต้ม
ข้าวต้มร้อนๆแล้วก็
มีสลัด
มีสลัดผักผลไม้ก็มีเด้แต่ว่าเดี๋ยว
เออบ่ไหวแล้ว
บ่ไหว
<laughs> มันเช้าแรง
มีขนมปังก็มี
อืมขนมปังน้ำผลไม้
ทั้งขนมปังทั้งน้ำผลไม้แล้วก็ไอ้
กาแฟชา
เอ่อมีทุกอย่างกาแฟกาแฟ
อุ้ยอยากกินผลไม้อยู่
โกโก้โกโก้มีหมดทุกอย่าง
เดี๋ยวเราสิเตรียมตัวเนาะ
เตรียมตัว
เก็บของเก็บหยังไว้
พอดีเบิ่งวิวทิวทัศน์ข้างนอกเนี่ยบ่ว่า
อืม
ว่าใครอยากมาเนาะ
สิไปชมบรรยากาศ ของ
โรงแรมสาสาลายาวันเนี่ยโอเคเลยเนาะ อยู่บ่ไกลจากมหาลัย และติดติดถนนเนาะถนนที่ว่า ถนนเส้นหลัก
มื้อนี้มีแต่เรื่องราวดีๆเนาะ
อืม
ว่าเราจะไปแสดงความยินดีกับลูกแล้วก็ยินดีกับน้องฮักแพงกับน้องมานะหรือน้องฟักโซเฟียทุกคนล่ะศิลปินทุกคนที่
อ่าทุกคนทุกคน มี เมื่อวานนี่มีไปงานนั้นงานนี้เนาะ
มีคนอ่ามีกำลังใจดีๆจาก จากผู้บริหารจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหรือแม้กระทั่งพ่อแม่ เอฟ ซี เพิ่นชื่นชมนี่ก็ถือว่า
น้องแพงมันก็มีโชว์ใหม่โชว์ใหม่เลยโชว์ใหม่ออกมา
อ๋อโชว์ใหม่อีกบ่
ถ้าเบิ่งอืมถ้าเบิ่ง
สองเพลง
อ่า
เอ๊ะเพิ่นว่าสองเพลงเหมือนเห็นเพิ่นเว้าไว้
แม่นแม่นแค่เขาเจ้าเฮ็ดแบบตัวอย่างบางตอนในเบิ่งอยู่ สไตล์อาจจะต่อเนื่องอาจจะไม่ได้แม่น
ต้องออกมาแนวนี้เนาะ
เพลง อืมประมาณนี้แหละเพราะว่ามัน มาถูกทางแล้วมาถูกทาง
ต้องโชว์สเต็ปของเพิ่น
แม่นถ้ามีจุดขายหม้องไหนก็ต้องโชว์ที่นั่นล่ะการเต้นกันอย่างเนาะการร้องการเต้น โดดเด่นไหมเป็นโดดเด่นแล้วก็ ประทับใจสำหรับคนเบิ่งคนชมเด้ แบบเพลิดเพลินสวยงาม
ความฮักความแพงนี่ถึงแม้จะบ่บ่แม่นดีที่สุดถูกใจเราเราก็ว่าเพิ่น
อืม
เราก็เบิ่งได้เนาะชื่นชมได้
ระดับอาจารย์สอไม่หยองมาชมหรือว่าผู้บริหารของวง มันรับใหญ่ๆมาชมนี่ก็ บ่ธรรมดาเด้
อืม
แต่ถ้าเฮาเพิ่นก็บ่ทันได้เป็นศิลปินเต็มตัวเพราะว่า
อืม
อาจจะมีซิงเกิลแต่มีคนชมมีคนยองขนาดนั้นคือแสดงว่าอยู่ในสายตาของเขาเจ้า
อืม
ถือว่า เป็นดาวรุ่งกันแล้วเนาะดาวรุ่ง ที่ผ่านการเจียระไนจากทั้งสังกัดเนาะของ
ค่ะ
สาวน้อยลำเพลินโชว์ สาววงสาวน้อย
เขาก็เรื่องราวหมอลำผนวกไปกับความยินดีของลูกสาวกับความยินดีของ
สาว
ศิหมอลำศิลปินที่เราชื่นชมชื่นชอบ
แมนแมน ไปนำกันไปนำกัน
เป็นเรื่องราวดีๆยามเช้าเพราะว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี หลายๆคนเพิ่นว่าตื่นเช้าขึ้นมาล่ะ เป็นอีกช่องหนึ่งที่คิดฮอดคือของช่องของคุณครูเหมียวกับมุกวรพงษ์โดยเฉพาะช่องคุณครูเหมียวเนาะที่พ่อพ่อแม่
อ่า อาจจะเป็นสม่ำเสมออืมถ้าใกล้กันสม่ำเสมอ
เอฟ ซี เพิ่นติดตาม เออ ช่วงนี้ก็อาจจะหายจากวงการไปนิดนึงเพราะว่าหนึ่งอะบ่แม่นว่าบ่ได้เบิ่งหมอลำได้เบิ่งอยู่แต่ว่า
เพราะว่า
มันว่างมันบ่ว่างมัน
ว่าเขาไม่มัน
มันไปตลอด
มันไม่ยุ่งทั้งเรื่องนี่แหละเรื่องอันรับปริญญาเตรียมนั่นเตรียมนี่หลายอย่างเนาะ
ค่ะ เสร็จนี้แล้วก็สิ ลุกจากนี้ไปก็ไปเดินเบิ่งบรรยากาศใน
ความสวยงามมหาวิทยาลัยยัง
ศาลายาแล้วก็
มาชมเนาะมามามาพักเนาะ
อ่า อ่ามาพักมาชมแล้วก็เราก็สิออกเดินทางไปที่มหาลัยเนาะว่าง่ายๆอ่าเดี๋ยวคนจะหลายรถจะติดเก้าโมงเราจะออกไป
มหิดลนะมหิดล งานงาน
เก้าโมงจะออกไปแล้วก็เพิ่นรับออกมาประมาณสิบเอ็ดโมงนะคะ ดีใจนำเพิ่นอยู่เนาะดีใจที่สุด
ใจใจวันวันสำคัญที่สุดในชีวิตของคนหนึ่ง
ค่ะเรียนมาจน โอ้ ยี่สิบห้าปีบ่
วันนี้ก็คือทุกอย่างจะสมบูรณ์แบบเพราะว่ารับไอ้วุฒิบัตรจาก ประเทศเนาะ
อ่า ปริญญา ปริญญาบัตรเนาะค่ะ
ปริญญาบัตรอะไรปริญญาบัตร
ดุษฎีบัณฑิตค่ะ ดุษฎีบัณฑิตของปริญญาเอกเอิ้นว่าดุษฎีบัณฑิตค่ะ
ดุษฎีบัณฑิตเนาะด็อกเตอร์เนาะ
ค่ะ
ดุษฎีบัณฑิต ด็อกเตอร์เป็นด็อกเตอร์สายหมอก
ค่ะ
สมบูรณ์แบบ
สมบูรณ์แบบแล้วก็ถึงถือว่าสุดยอดของการศึกษาสูงสุดแล้ว
อืมเราเป็นภาษาของเมืองไทย
อ่ะก็ขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่มาให้กำลังใจ อ่ะ ยินดีกับ เอ่อ คุณแม่เหมียวกับครูมุกวรพงศ์กับดอกเตอร์สายหมอก
แม่แม่ที่มาคอมเมนต์อยู่ข้างล่างเนาะขอบคุณเนาะ
ค่ะ แล้วก็ดีใจกับฮักแพงนะคะ ที่มี อ่า ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ เข้ามา
แม่แม่แม่
ชื่นชมผลงานก็ให้พัฒนาแต่ว่าอย่า อย่าเฝ้าว่าเหลืองดีใจต้องพัฒนาเจ้าของให้ยิ่งๆขึ้นไป
อย่าไม่หยุดนิ่ง
เออ เพราะว่าการเป็นซุปตาร์นี่เราต้องพัฒนาเจ้าของตลอด
อายุยังน้อยอายุยังน้อย
เอ้า ดีใจนำค่ะ เอาเดี๋ยวเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ